โอ้ ไปได้ไกลเลยครับนี่ มาได้ไกลเลยครับ เมื่อวานอยู่ฝั่งนู้นนะครับมาไกลเลย จานโองานเข้าแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ มาชมเจ้าโคบสุ160กับเจ้าส้มลายนะครับ200เฮตาชิ จานโอนะครับโอ้โหแอร์พังแล้วครับคาบบุรีแล้ว <laughs> โอ้ท่านเอียวมาเลยได้สปอนเซอร์เลย โอ้ มาเอาน้ำมาแลกแล้ว เอาน้ำมาแลก มวยแน่มวย แหมจอโตกันเลยลงไปดิ จอแต่เตรนี่
มาแล้ว
โอ้ ท่านเอียวนี่คุยกันยากจริง หวานเจี๊ยบเลยใช่ไหม <laughs> ตกลงพัดลม ไม่หมุน ไม่หมุนแล้วครับลูกพี่ด่วนเลยลูกพี่ <laughs> ลูกพี่กลับตอนไหนอ่ะ
พี่นั่งคนเดียวเนี่ยโอ้ ช่วง5 โมง
อ๋อ จานโอ้ร้อนเลยครับแบบนี้ ร้อนแล้วจานโอ เดี๋ยวจะพาท่านเอียววัด ระดับหน่อยครับ ช่วงไหนน่าจะช่วงนี้แหละครับ เราจะลงไปทางไหนได้เนี่ย เราลงเดินตรงนี้ดีกว่า โอ้เร็วแรง เร็วแรงครับจานโอ เร็วแรงแต่แอร์พังนะครับเรียบร้อย เอ๊ซ่อมเมื่อกี้เอง ได้ซ่อมอีกแล้ว นี่ครับการเล่นรถครับ มันจะหมดกับค่าอะไรจุกจิกจู้จี้แบบนี้แหละครับ แอร์ไดชาร์จไดสตาร์ทอะไรประมาณนี้ครับจุกจิกไปเรื่อยๆครับ คันโน้นก็ความร้อนขึ้นเหมือนกันนะครับลุงแสบเนี่ย เกือบขีดแดงเหมือนกันนะครับ อากาศร้อน อากาศร้อนรถก็ร้อน จะหยุดก็กลัวฝนครับท่านผู้ชม ต้องสู้กันไป นี่อุ้มเต็มคำ สูบบุหรี่เก่งนะจานโอเนี่ย วันละซองละมั้งเนี่ย อ่ะเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยววัด ระยะให้จานโอกับจานแอบก่อนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม